ค่ะวันนี้แล้วก็ มาแนะนำตัวนะ ความจริงนะคะ มันควรจะแนะนำตัวตั้งแต่กูลงคลิปแรก วิเมื่อกี้คนเล่นรถไฟนี่หว่า ความจริงแล้วควรแนะนำตัวตั้งแต่คลิปแรกแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราแก้ตัวใหม่ได้ เราแก้ตัวใหม่ได้ ดูแมรี่เขาเล่นกระจกจิก เออคือตอนนี้นะคะ มันหลุดบ่อยนะคะ ตอนแรกกูกะจะทำคลิปพากย์นั่นแหละ แต่ด้วยความที่ว่าคลิปแม่งหลุดบ่อย เครื่องเราไม่รองรับเราก็เลยจะต้องจำเป็นจำใจนะคะ ยอม ยอมแบบว่า แนะนำตัวค่ะทำคลิปแนะนำตัว แมรี่ skin สวยแน่เลยว่ะกระจกแบบนี้ ของแร skin สวยๆโอ้ โอ้ ไอ้เธอ อุ๊ยอุ๊ยปล่อยด้วยโอเคค่ะ ตีหน่อยตีหน่อยโอ้ เขาตีโดนหมู อืม เขาตีจนหมอน่ะโอเคกูกูแนะนำตัวดีกว่าเนาะอย่าเรื่องนอกเรื่องเลย ก็แบบว่านะคะ เราก็ชื่อ ชื่อจ๋าค่ะ แล้วก็อายุอายุไม่ต้องบอกค่ะ เป็นความลับ เป็นความลับนะคะ ใช่ไหมคะ เป็นความลับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องไปห่วงค่ะ โอเคค่ะแมรี่ แล้วก็ เราจริงๆเรามีchannel อีกอันหนึ่งเราเป็นคนวาดรูปนะ แต่ว่าเราก็ผันตัวมา cast เกมไม่รู้จะรอดเปล่า ไม่น่ารอดหรอกแน่มินแหมเราชอบใช้คำนี้จังเลยวะลิขสิทธิ์เขาแรง <laughs> เฮ้ยเราไม่อยากใช้คำนี้เลย โอ๊ย ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พอดีว่า ลุงน่ะเสียงแก่ ขี้หลงขี้ลืมก็ฝากหลานๆติดตามลุงด้วยนะ อ๋อจะไม่ติดตามลุงเหรอไม่ได้ ต้องติดตามลุงเท่านั้นโอเคนะจ๊ะ ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็ก็แต่เสียงจะจะจริตอะ แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถดัดเสียงอะไรมากมายนะคะ ก็ประมาณว่าสำหรับเราแล้วสิ่งคลิปที่ดัดไปนะแม่งก็เหมือนคนเดียวกันเลยค่ะ เสียงไม่เปลี่ยนไปเลย เสียงไม่เปลี่ยนไปไหนเลย ลุงอย่าเศร้าใจเศร้าใจเสียงมันไม่เปลี่ยน เอาเลยนะคะ เราจะไปเล่นอะไรดีวะกูไม่มีอะไรคุยเล่น <sighs> จริงๆนะคือกูเนี่ย คือ ฉันนะคะพยายามจะอัดเสียงไว้แล้ว แต่เสียงมันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นก็อดใจก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ช่วยกันปั่นดีกว่านะ มันมีอะไรให้กูแนะนำอีกไหมนะ เรา ทำ channel มานี่ทำมาสองปี คนติดตามแค่เกือบสองร้อย จริงๆมันสองร้อยแล้ว แต่ว่าคือเลิกติดตาม เขาก็เลิกติดตามกันเนาะ เพราะเราไม่ทำคลิปแล้ว ก็ประมาณนั้นเลยนะ ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องฝาก channel ฝากทุกอย่างที่กูมีอยู่นะคะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลย คลิปเนี่ยเราตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะคะ เอฟเฟกต์ก็พยายามหาอยู่ เอฟเฟกต์เนี่ยจริงๆมันต้องใส่เยอะกว่านี้ความจริงนะ แต่ว่าเรามาแบบเงียบๆสุภาพดีแบบเหมือนชะนีแถวซอยอะไรเงี้ยไม่เหมือนสกอยแถวบ้าน ไม่เอาค่ะหนูไม่เป็นสกอย อ่ะเขาอุ้ม วิแมลลีโอ้ยน่าน่ารัก อ่ะจริงๆนะ น้องน่ารักมากเลย น้องเมลี แล้วก็อาจจะจบอีกสองนาทีเนาะ เพราะว่าเราอัดคลิปแป๊บเดียว จริงๆมันควรจะเยอะกว่านี้นะเว้ย แต่ว่าคือมันหลุด เข้าใจไหมเครื่องมันไม่พร้อม มันก็เลยจำเป็นจำใจนะคะต้องทำแบบนี้ ได้ค่ะแมรี่ค่ะ เราไม่ว่างที่จะไอ้นี่ รีบเปิดประตูรีบออกกันดีกว่าค่ะ มานี่นะคะ เราจะทำอะไรไม่ได้ ก็จะพยายามพัฒนาต่อไปนะคะ พัฒนาเรื่อยๆค่ะ พัฒนาเรื่อยๆ ป๊อแป้จะพัฒนาเรื่อยๆ แป้จะไม่อยู่ตอนนี้ เข้าใจไหม โอเคเนาะ โอเคเพื่อนเห็นไหมลุมสี่คนเลยอ่ะมุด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 กางเกงมุดกางเกง อยากได้บ้างนะ skin แมรี่เนี่ยเรา แต่ว่าเราไม่มีเงินไง skin นี้มันก็ไปแล้วด้วย แม่นาง แม่นางสวยอะไรแบบนี้ เสียดายแมรี่ไม่มี skin แบบ skin ม่วง เสียดาย skin เกรดเอไม่มีเลย นั่นสิ อ่ะโอเคเพื่อนลุกค่ะ ไปเดินเล่นกับป้าแมรี่กันดีกว่าค่ะคุณย่าค่ะ ย่าค่ะ ย่าหนูมุดหน่อยได้ไหมคะ ย่า มุดแบ่งเลย ตรงนี้แหละมิดดีเอา ย่าค่ะ หนูขอมุดนิดเดียวไม่ได้นะคะ ไม่ได้สิเห็นแบบนี้ย่าหอมนะ ย่าหอมนะ เสียงมันไม่ต่างกันเลยอะดัดไปก็ไม่มีประโยชน์ วาร์ปค่ะ วาร์ปนั่นแหละค่ะ หมุนค่ะ มาเรามาเล่นไม้กวนประสาททันกันดีกว่าเนาะ มาค่ะ วิ่งวนค่ะ วิ่งวน ย่าค่ะ ย่า ย่ามาทำอะไรที่นี่เหรอคะ คุณย่าคะ อุ๊ย ย่าเดินหนี อย่านะหลานนะ ย่าก็แค่มาช้อปปิ้งจะเอาอะไรกับย่าละจ๊ะ เปล่าค่ะคุณย่าค่ะ นี่นะคะก็เป็นการดัดจริตที่ตอแหลที่สุดที่เคยมีในประวัติศาสตร์ นี่ค่ะ ปืนไม่ไม่ยิงนะเนี่ยโน ปกติคนพี่ลีนเขาอาจจะยิงกันหมด โอเค เราไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รอสัปดาห์หน้าปีหน้าเดือนหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ